ก่อนหน้านี้เป็นข่าวดังนักแสดงนางแบบประกาศเลิกกับสามีญี่ปุ่น จุนจิ สุมิทานิ ที่เพิ่งแต่งงานได้แค่สามปี โดยเจ้าตัวบอกว่าไม่ได้รู้สึกอะไรต่อกัน ไม่มีเรื่องของมือที่สาม แต่เป็นเพราะว่าความรักที่จืดจาง และฝ่ายชายมีนิสัยที่เปลี่ยนไปไม่ดีเหมือนตอนแรกที่คบกัน จริงๆแล้วมันน่าจะเป็นการปรับตัวเข้าหากัน แต่ก็ดีแล้วที่รู้เร็ว มันไม่ใช่เรื่องมือที่สาม แต่ว่ามันเข้ากันไม่ได้มากกว่า เพราะเขาเปลี่ยนไปเยอะมากตอนเป็นแฟนเป็นอีกอย่าง พอแต่งงานก็เปลี่ยนไปในบัดดล อีกทั้งยังมารู้ที่หลังว่าสามีนั้นไม่ได้ร่ำรวยอย่างที่หลายคนเข้าใจ คือคนอื่นจะคิดว่าเขาเป็นคนที่มีการมีงานที่ดี คิดว่าเขารวย แต่อยากจะบอกให้รู้ไว้ว่าเขามีอาชีพที่ดี แต่ไม่ได้มีอสังหาริมทรัพย์ โอเคเขาอาจจะมีเงินสดแต่ไม่ได้มีหลักทรัพย์ การที่เขาจะมาต้องการของเรามันไม่ถูกต้อง สินสมรสไม่มีนะ ในเมื่อเขามาก็มาแต่ตัว หรือจะให้โยคืนสินสอดไปมันก็ไม่สมควรตังสินสอดโยยังได้ไม่ครบเลย โยทำงานมา สิบสี่สิบห้า ปี อยู่วงการมานาน ทุกอย่างโยเป็นคนสร้างมาเอง ถ้าจะมาเอาอะไร พ่อแม่คงไม่ยอม ถ้าจะมาฟ้องคงไม่ยอม เพราะโยซื้อก่อนแต่ง ในโฉนดก็มีวันที่บอก ค่าสินสอดขาดเกือบหลักล้าน แต่มันก็มีของที่เขาให้เรา แหวนมั่นของเขาก็ห้ากะรัต ต่างหูก็ของเขา กำไลก็ของเขา ทองก็ของเขาแต่อย่าถามเลยว่าสินสอดทั้งหมดเท่าไหร่ สำหรับปัจจุบันโยโกะ ทาคาโน่ป่วยขั้นสูญเสียความทรงจำ แต่โดยรวมแล้วก็ยังใช้ชีวิตปกติ ก็คือความทรงจำเก่าๆ จำสิ่งที่ดีๆไม่ได้ แต่สิ่งที่ไม่ดีจำได้ซะอย่างนั้น ปีนี้เข้าปีที่แปดแล้ว ทุกวันนี้ก็ต้องไปตรวจร่างกายอยู่เรื่อยๆ ยังคงต้องอยู่ใกล้คุณหมอ ซึ่งทำให้หมดค่ารักษาหลักล้าน แค่ช่วงที่อยู่โรงพยาบาลก็เป็นล้านแล้วค่ะ